Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รอยไทยไอเดียมาพร้อมกับไอเดียที่สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เราจะทำพะแนงรากบัวไส้กุ้ง ก่อนอื่นเราจะต้องตั้งน้ำพะแนงของรอยไทยลงไปบนกระทะนะคะ ให้ร้อนแล้วก็เดือด วิธีการทำรากบัวไส้กุ้งไม่ยากค่ะ นำกุ้งบดมาทานะคะ ทาลงไปบนรากบัว กดลงไปนะคะ ให้มันหนาๆนิดนึง เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำรากบัวอีกอันหนึ่งเนี่ยมากดทำแซนด์วิชนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็นำไปทอด มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นๆ มีรูเล็กๆ สีชมพูส้มๆค่ะ นำรากบัวที่เราทอดนะคะ ประกบเป็นแซนด์วิชเสร็จ ทอดเสร็จ ลงไปในน้ำแกงพะแนงของเราได้เลยค่ะ เราจะใช้แครอทเจาะรูนะคะ ตัดเป็นชิ้นเลียนแบบลายของรากบัว เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหวานด้วยค่ะ เมื่อน้ำแกงพะแนงลงไปงวดนะคะ ผักเราสุกแล้ว เพราะว่าเราทอดมาทีหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะคีบตักใส่จานได้เลย พะแนงรากบัวไส้กุ้ง สวยไหมคะคุณผู้ชมลองดูนะคะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยไม่แพ้รูปร่างหน้าตาเลยแหละค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะรากบัว คุณผู้ชมคะพบกับรอยไทยไอเดียได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการ ดี วี ดี ของรายการเรานะคะ เขียนมาขอได้เลยค่ะ ฟรีค่ะ ไม่ต้องจ่ายสตางค์ค่ะ ตาม address ข้างล่างนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ